ก็เป็นความสำเร็จที่จบลงด้วยความสุข แล้วก็แอบมีน้ำตากันเล็กๆค่ะ ที่คณะแสวงบุญของลุงพลและยูทูบเบอร์ได้ถึงพระธาตุพนมโดย ด้วยความปลอดภัย น้ำตาที่ไหลก็มาจากความปลาบปลื้มใจที่ตัวเองได้ทำกันสำเร็จค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลุงพลหรือยูทูบเบอร์ทุกๆคนก็มีน้ำตากันทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะว่าปลื้มใจค่ะในความสำเร็จของ ทุกคนที่เดินจนถึงเป้าหมาย แม้ระหว่างทางจะมีอุปสรรค มากมายจากหมากัดหมาเห่าหมา รังควานก็ไม่สามารถจะทำให้การเดินแสวงบุญของลุงพลและกลุ่มยูทูบเบอร์สะดุดได้ค่ะ มีทั้งเจ้าหน้าที่มีทั้งฝ่ายสื่อสารมาตรวจสอบ ลุงพลและคณะแสวงบุญก็ยังทำอะไรกลุ่มลุงพลไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าทำถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างสะอาดหมดจดขาวใสค่ะงานนี้ปิ๊งเลยค่ะลุงพลของเรา ถึงแม้ว่าการเดินแสวงบุญในครั้งนี้ ทุกคนจะได้รับความเจ็บปวดที่เท้าเกิดบาดแผลแล้วก็ เป็นอักเสบกันไปหลายคนเลยค่ะ แต่ก็ไม่เคยมีใครย่อท้อและก็บ่นเลยค่ะ ยังเดินต่อกันจนถึงจุดหมายปลายทาง
ถวายองค์พระธาตุพนมรวมทั้งเหรียญ5หัว ได้รับ แต่พระพรชัย สี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณสมบัตินะคะ นายคมสอนกรกิ่งแก้วและครอบครัวอุบลราชธานี100 บาท นางสมหมายฝ่ายวงนครพนม200 บาท
สวัสดีค่ะเต๋าเวอร์จิเนีย แชแนล2ติดตามข่าวไปกับเต๋าค่ะ กำลังใจของลุงพลวันนี้เยอะมากเลยค่ะ เพราะว่ามีทั้งท่านทนายดังๆ แล้วก็ยูทูบเบอร์ดังๆ แล้วก็ทุกคน FC ไปต้อนรับที่พระธาตุพนมค่ะ เป็นเราเราก็แอบปลื้มน้ำตาไหลเหมือนกันค่ะ เพราะว่าระหว่างที่ลุงพลแกเดินทางเราก็ส่องดูตลอด ดูที่หน้าจอก็ยังแอบร้องไห้ตามไปด้วย เพราะว่าสงสารในความ <sighs> ที่เห็นทุกคนเจ็บปวดแต่ว่าทุกคนก็ไม่เคยย่อท้อยังเดินต่อไปค่ะ
เห็นแล้ว เออ
ส่วนตัวเราถ้าไม่ได้ติดตามเรื่องราวของลุงพลก็คงจะไม่รู้จักพระธาตุเหมือนกันค่ะ เพราะว่าไม่เคยไปทางอีสานสักเท่าไหร่ค่ะ ถือว่าเป็นบุญค่ะที่ได้เห็น
ค่ะ
อิมานิ มะยัง ภันเต ติจีวรานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต
นี่นะคะ
ภิกขุสัง
ก็ ครบ3 รอบนะคะ
ก็ตอนนี้ก็ยังน่าจะมีความแน่นอนอยู่นะครับ เพราะว่าเดินทางไกลแล้ว นี่ก็จะกราบนมัสการองค์พระธาตุพนมนะครับ ทีมงานสายบุญนะครับมาร่วม จำนวนมากนะครับ พอดีช่วงนี้เป็นช่วงนมัสการองค์พระธาตุพนมนะครับระหว่างวันที่ 29 มกราคมถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับ ตอนนี้ทุกคนก็ได้ เดินทางมาที่วัดพระธาตุพนมถึงแล้วนะครับ ตามความตั้งใจนะครับผมที่จะมานมัสการองค์พระธาตุพนมครับผม วันนี้หลังจากเดินมาถึงวัดพระธาตุพนมก็ได้มีการ เวียน เวียนถวายเครื่องสักการะบูชารอบองค์พระธาตุพนมอีก3รอบนะครับแล้วก็มากราบถวายนมัสการองค์พระธาตุพนมบริเวณ ภายใน พระธาตุพนมนะครับ ร่วมหลายสิบคนนะครับ เมื่อยล้านะครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะ เดินถึงวัดพระธาตุพนม มหาวรวิหารนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเดินเวียนเทียนนะคะเนาะสักการะนะคะ พระธาตุพนมนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะลุงพลป้าแตนนะคะเนาะอ่ะ ก็ตอนนี้นะคะ สถานการณ์ตอนนี้ก็ปกติดีนะคะ ก็เป็น
นอกจากข่าวดีที่ลุงพลเดินประสบความสำเร็จได้ด้วยดีแล้วก็ยังมีอีกข่าวหนึ่งค่ะ คือเห็นว่าที่หมู่บ้านกกอกมีเจ้าหน้าที่มาลงรังวัดที่ดินกัน เห็นว่าอาจจะได้โฉนดกันเร็วๆนี้ ถือว่าเป็นข่าวดีมากสำหรับ ทุกคนที่กกอกค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เต๋าเวอร์จิเนีย แชแนล2ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ